โยสวัสดีครับ พวกผม BPT นะครับผม ผม Nroll นะครับ
ผม Comzombie ครับรายการอะไรวะ
อ๋อ Nothing to Something นะครับผม
Let's go ต้องเริ่มจากกูก่อนปะ
ใช่ ต้องเริ่มจากพี่คอมก่อน
เต้น b-boy กันมาก่อน ตอนแรกยังไม่ได้รู้จักการทำเพลงหรืออะไรเลย ตอนนั้นรู้จักกับพวกรุ่นพี่ รู้จักกับพวกนัจูอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาทำเพลง แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าเปิดประสบการณ์การทำเพลงมาก ว่าเพลงมันแบบ feel แบบไม่มีข้อจำกัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้ผมแบบว่า อยากทำบ้าง
อยากเขียนเพลงอยากอยากอยากมีอยากอยากทำเป็นเพลงของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่และในช่วงนั้นก็เต้น
อยากทำเพลงของตัวเอง
b-boy แล้วก็ฟังฮิปฮอปด้วย
ก็เลยซึมซับซึมซับ culture มาเออ
ฟังเพลงฮิปฮอปใช่ซึมซับมา
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องเล่นสเก็ตปั่นจักรยานอะไรจัดงาน
ใช่ใช่
b-boy ก็ไปทุกที่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าตัวผมนี่ผมตอนแรกยังไม่ได้เข้ามัธยมอ่ะผมอยู่แถวบ้านแถวบางโพก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรพวกนี้หรอกแต่พอมาเข้ามัธยมที่วัดบวรอ่ะก็เจอเพื่อนหนึ่งเพื่อนเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อชื่อหยีตอนนั้นมันก็วาดรูปมันก็เต้น b-boy อะไรเงี้ยแล้วผมเห็นมันมีวิชาหนึ่งวิชาเรียนเรียนภาษาอังกฤษแล้วครูฝรั่งเขามาสอนครูเขาก็เห็นเห็นพวกผมเล่นกันหลังห้องเนี่ยครูก็ไม่สอนแล้วครูครูก็มายืนดูไอ้หยีมันเต้น b-boy ก็เลยก็เลยพวกผมก็เต้นกันอยู่หลังห้องนั่นน่ะผมก็ชอบจัดแล้วก็เลิกเรียนก็ไปที่ป้อมพระสุเมรุไปซ้อมเต้นเป็นสถานที่ที่พวกพี่คอมซ้อมเต้นเนี่ยแหละผมก็เจอพี่ๆที่นั่นอะไรเงี้ยแต่พี่คอมก็เรียนโรงเรียนเดียวกันเหมือนกันก็ก็ตอนมาโรงเรียนก็เจอพี่คอมเจออะไรเงี้ยก็เริ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างงี้
แต่ช่วงตอนที่ทำแรกๆอ่ะ ผมอ่ะคือยังยังไม่ได้แรปโดยตรง ตอนนั้นผมทำดีเจอยู่แบบฝึกดีเจแล้วก็เปิดให้แก๊ง วาย บี วาย บี ตอนนั้นออกทัวร์กับพวกนะจู โฟร์ อี รัตฟาอะไรเงี้ย ผมก็ไปเปิดดีเจให้แล้วก็แบบซึมซับ แล้วก็มีโอกาสได้ลองอัด แล้วก็รู้สึกชอบ
ผมก็เห็นพวกพี่ๆเนี่ยแหละไปทัวร์ไปร้องเพลงกันอะไรเงี้ยก็ชอบชอบฟังมาตั้งแต่นะจูนะอะไรแล้วแหละก็เห็นเห็นวงรุ่นพี่ วาย บี เนี่ยไปไปร้องไปเล่นอะไรกันผมก็อยากอยากลองมั่งก็เลยช่วงนั้นก็ฟังฟังเพลงอยู่แล้วก็เลยเขียนเพลงไว้ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ช่วงเลิกเรียนก็มานั่งเล่นกันสแตนนะนั่งสแตนโรงเรียนที่โรงเรียนอ่ะนะตรงสนามบอลอะไรเงี้ยก็นั่งดูเขาเตะบอลนั่งนั่งเล่นนั่งคุยอะไรกันแล้วก็แล้วก็ผมก็เสนอแบบว่าบอกบอกพวกพี่คอมเนี่ยบอกเนี่ยผมลองเขียนเพลงมาอะไรเงี้ยลองฟังหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ลองร้องตาม beat ที่หามาแล้วก็แต่ feel ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้อะ feel feel เนื้อร้องเนื้อเสียงอะไรเงี้ยพี่คอมก็บอกเออต้องฝึกหน่อยต้องฝึกเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งผมเลิกเรียนมาแล้วก็มาที่สแตนเนี่ยแหละมานั่งคนเดียวเลยรอทุกคนมาแล้วเห็นพี่คอมขับรถมอไซค์มากับพี่บิลลี่ก็คือบิลบาร์นั่นแหละครับพี่
อาร์ ไอ พี บิบา
อาร์ ไอ พี บิลบาร์ด้วย shout out to บิลบาร์ชวนผมบอกว่าเนี่ยบ้านพี่มีไมค์ไปลองอัดเพลงเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไปเลยนั่งซ้อนอัดสามกันไปที่บ้านพี่บิลลี่ก็ไปลองเพลงแรกก็เกิดขึ้นวันนั้นแหละแต่แบบเป็นเพลงที่แบบไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพลงไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยมีไมค์กับมีคอมอ่ะ
<laughs> ก็ทำมาเรื่อยๆไปทำทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยจนได้จนได้เกิดมามาเออเขาเรียกว่าอะไรผลงานหนึ่ง
อืม
ผลงานนั้นมันต้องหาฟังในช่องเก่าชื่อเพลงพระนครโหดสัตว์
ยังมีอยู่ปะวะ
น่ายังมีอยู่พี่ถ้าอยากฟังก็ไปหาฟังกันพระนครโหดสัตว์
<laughs>
แต่แต่อย่าไปฟังดีกว่าผมอาย <laughs> ก็รู้สึกรู้สึกชอบนะแบบว่าได้ฟังเสียงตัวเองอะไรเงี้ยก็ชอบชอบไม่รู้ตอนนั้นใครไม่ชอบไม่รู้
เอ้ยแต่ส
<laughs> ตอนนั้นกูชอบ <laughs> แต่ว่าผมชอบกันนะ
สำหรับผมผมรู้สึกว่าแม่งแบบว่ายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะในความรู้สึกตอนนั้นอะคือแบบว่าอยากทำให้แม่งดีกว่านี้
อ่าใช่ใช่
เออแต่คือเราแม่งมีแบบมีของแค่นี้เฮียมีคอมกับไมค์อะแต่อยากทำอะไอ้เฮีย
ใช่
มิกก็ไม่เป็นเฮียอะไรก็ไม่เป็นตอนนั้น YouTube ยังยังไม่มีคอนเทนต์เลยมั้งใช่ปะ
เออ ใช่
เฮียนานจัด
แต่ก็มีมีวงรุ่นพี่ที่ที่ก็คือ วาย บี อยู่แล้วเขาก็เขาก็ให้คำแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยให้ชวนไปถ่าย เอ็ม วี ชวนทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ปั้นๆพวกผมมาแหละมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็มีผลหลายผลงานออกมาอยู่ในช่องพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็เรียนเรียนรู้ได้หาตัวตนตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหาสไตล์หาอะไรไปเรื่อยๆจนได้ออกได้ได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรที่พวกเขาพาไปนั่นแหละก็รู้สึกชอบมันก็ดีครับ
ถ้าในความคิดผมเหรอคลิปเต้นมะ
อืมเพราะ
เพราะตอนนั้นก็หลีกทางยังไม่ได้ลงแต่เราลงเป็น
ใช่ในในเพจ Facebook เนี่ยเราก็ลงทยอยเล่นถ่ายตั้งกล้องแล้วถ่ายเต้นไปเรื่อยๆ
เอ่อ เอ่อ
เต้นตามสไตล์มีคนแซวมีคนแชร์มีคนชมเยอะแยะเลยจำคำแซวได้อยู่ว่าอะไรดูแล้วเหมือนไก่โดนน้ำร้อนลวกอะไรเงี้ย
ไอ้สัส
<laughs> แต่กูขำนะกูก็ลงกูก็ยังลงต่อจนจนมีเพลงหนึ่งมันก็ไม่ได้มีจุดต้นกำเนิดหรืออะไรหรอกแต่อยากทำเพลงนี้อะไรเงี้ยผมแต่งเพลงมาก็ชื่อเพลงหลีกทางผมก็ไปอัดอัดพี่คอมก็ตามมาอัดทีหลังแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายเหมือนเดิมลงเพจ Facebook ไปคนก็แชร์กันใช่ใช่เพลงนั้นมีพี่อาร์ตเป็น produce ให้พี่อาร์ต
เออ
เอ ทูเอ็กซ์ Browser
เบลเซอร์เบลเซอร์แล้วก็มิ้นท์บิ๊กสลีป
ใช่พี่มิ้น Big Sleep แล้วก็
แล้วก็ บี แอล
บี แอล ครับผมว่ามันเป็นเพราะเหมือนอยู่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลายคนอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกเอออยากทำเพลงรวมๆกันหลายๆคนให้คนนู้นคนนี้มา feat อะไรเงี้ยวันนั้นผมไปถึงห้องอัดผมก็ผมก็ให้พี่อาร์ตอัดอัด hook ให้เลยแล้วก็ทุกคนในห้องมีพี่มิ้น Big Sleep แบบพี่ บี แอล พี่พี่เลิงเนี่ยพี่ต๊อดนั่นแหละนั่นแหละเขาเขาอยู่กันตอนนั้นพี่คอมยังยังไม่มาแต่แต่ผมก็กะจะแบบว่าเว้นไว้ให้พี่คอมมาตามมาอัดอยู่แล้วแหละในห้องก็ถามว่าวันนี้เพลงนี้มีใครร้องมั่งอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าใครอยากร้องก็ร้องได้เลยพี่ก็คือพี่อาร์ต บาวเซอร์ก็ร้องไปร้อง hook กับผมแล้วก็พี่คอมก็ตามมาอัดแล้วก็มีพี่มิ้นพี่พี่พี่เลิงร้องด้วย
แต่พูดถึงว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมา
ใช่
มันจะไปแตะร้านนะจริงๆก็ทำแบบตาม feel อะ
ใช่เพลงนั้นผมผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากใช่
เราทำแบบตาม feel เราสนุกอะเราชอบอะ
ใช่ แต่แต่ที่ที่มันที่มันเป็นไวรัลก็น่าจะเป็นพวกผมถ่ายคลิปเต้นกันด้วยแหละ
ท่าทาง
เออท่าทางอะไรเงี้ย
<laughs> ทรงแม่งประหลาดไอ้เหี้ยไอ้สองคนนี้
แม่ง คนมันเข้ามาดูพี่คอมกันนะแล้วก็แซวว่าริวปั๊มอะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวปั๊มมาเด็กปั๊มไอ้เหี้ย
<laughs> เด็กปั๊มมันมันแทบไม่มีที่มาที่ไปแบบว่าเจาะจงอะไรมาก
ใช่ใช่มันมันแบบว่าฟรีสไตล์เนาะมันตาม feel อะ
ใช่ เอาสนุกอะไรเงี้ยตอนนั้นเราสนุก
มันตามอารมณ์ ตามจังหวะเวลา
ใช่ครับ ถ้าถ้าเรื่องเนี้ยพี่คอมอาจจะไม่ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรมากแต่ผมผมในตอนนั้นนะผมเซ็งๆเหมือนกันแต่แต่ผมแบบว่าผมก็ผิดที่แบบว่าเลือกฝั่งผิดด้วยแหละเลือกไปฟังฝั่งผิดอะตอนนั้นผมอยู่บ้านที่ศาลายาอยู่กับพี่หนุน เค เอ็น ที คือพี่เขาก็ช่วยช่วยดูผมอะไรเงี้ยนะคือผมผมก็นับถือเขาเป็นพี่อะไรเงี้ย ผมก็ไม่อยากทิ้งเขาอะไรเงี้ยตัวเจ้าปัญหาเขาอยู่อยู่ตรงนั้นแหละตัวที่แบบว่าพาพาให้ทะเลาะคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเขาอยู่ที่นั่นแล้วก็เขาก็พูดพูดกันผมก็แบบก็อยู่ในวงก็ฟังก็ยังเด็กอ่ะก็ยังฟังแยกแยะอะไรไม่ได้เชื่อเขาไปหมดอะไรเงี้ย ผมผมก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้ไปฟังพี่บ้านด้วยฝั่งพี่บ้านเนี่ย เพราะตอนนั้นผมก็อยู่กับพี่หนุนด้วยก็แบบว่าก็ไม่อยากไม่อยากแยกไม่อยากแตกกันไปอีกคนนึงอะไรเงี้ยผมก็ต้องอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะพวกเรามันมันแค่แบบว่า มันแค่เอฟเฟกต์เว้ย
ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะเราแทบจะไม่รู้เรื่องปัญหาจริงๆเลยด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ย
ใช่แบบความจริงที่จริงๆแล้วอะไรอะไรอะไรเงี้ย
ความจริงแล้วอ่ะ ความจริงแล้วอ่ะถ้าความรู้สึกผมอะมันรู้กันแค่สองคนเว้ยแต่ว่าภาพที่ผมเห็นอ่ะก็คือมันแบบ
ฟังอยู่แค่ฝั่งเดียว
ความรู้สึกผมมันเหมือนแบบว่ามัน feel แบบมันมันคือหัวกันทั้งคู่อ่ะ get ปะมันไม่มีใครฟังใครอ่ะ
ใช่ อืม
มันเป็น feel แบบว่าทุกคนมีความคิดของตัวเอง
เหมือนที่พี่บ้านเขาเคยพูดอะที่บอกว่า แบบจริงๆเขาสองคนนี้เขาทะเลาะกันหลายรอบมากแล้วก็ดีกันทะเลาะแล้วดีกันแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเพื่อนกันอ่ะมันก็ตีกันอยู่แล้วแต่ถ้าในมุมมองผมผมก็เป็นเพื่อนมันคนนึงแต่แบบว่า
แล้ว ใช่ เป็นความรู้สึก
ต้องบังคับใครหรือแบบต้องอะไรใครทุกคนแม่งมีหน้าที่ของตัวเองทุกคนแม่งมีความรับผิดชอบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องจัดการชีวิตของตัวเองอ่ะ
ใช่ ใช่
feel นั้นถ้าในความคิดผมนะเพราะช่วงนั้นแบอันก็ บินไปดูลูกดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ทุกคนผมก็เข้าใจว่าทุกคนแบบ ต้องจัดการแบบหน้าที่ของตัวเองหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันมีเยอะไอ้เหี้ยแต่นึกตอนนี้นึกไม่ออก
เออใช่ เออจริงๆผมก็คิดว่าพวกเขาจะคุยกันได้อะไรกันได้อย่างเงี้ยแต่พอมารู้อีกวันหนึ่งก็คือมัน มันไปกันใหญ่แล้วอะไรเงี้ย
มัน ใช่มันคือเรื่องมันคือเรื่องใหญ่แล้วมันมันไม่ใช่แค่แบบ มันไม่ใช่แค่คนในแก๊งคุยกันแล้วอ่ะมันเป็นแบบ
ใช่ตอนนั้นมันมีคนอื่นที่มาอยู่อยู่ด้วยแล้วก็เขาไม่ได้รู้ความเป็นมาความเป็นมาแบบตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเขาก็ฟังฟังกัน แล้วก็กลายเป็นแบบคุยแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้วอะ
มันก็หมายถึงว่าทั้งหมดนะมันหมายถึงว่าทั้งหมดนะมันไม่ใช่แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันหมายถึงว่าเหตุการณ์ณตอนนั้นอ่ะคนคนเยอะอะ
ใช่ ใช่คนเยอะก็ปัญหาเยอะมันก็แบบแบ่งฝั่งแบ่งพวกกันแล้วอะตอนนั้น
อืมผมไม่รู้ไม่ไม่รู้เลยอะว่าแบบว่า มันเกิดจากอะไร
ถ้าเป็นมุมมองผมผมรู้สึกทั้งทั้งดีใจที่แบบว่าได้ผ่านประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรอย่างงี้แต่ว่าอีกมุมนึงก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่แบบว่าเราพลาดพลาดหลายๆอย่างไปอะพลาดพลาดเลือกพลาดที่จะเลือกสิ่งดีๆหลายๆอย่างไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบเออเราต้องดิ้นรนมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันเหมือนเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย
มัน ใช่ใช่ นั่นนะก็ประสบการณ์ผู้คนได้เรียนรู้ผู้คนได้เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำได้ไปที่ที่ไม่เคยไปแน่นอน
เพราะผมไม่มีทางทางหยุดแค่นี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
รอติดตามกันต่อไปก็ขอบคุณคนที่ยังจำกันได้
ใช่ ใช่ขอบคุณคนที่ยังฟังใช่
ใช่ แบบว่า
ขอบคุณคนที่ยังแบบว่ามาตามทวงว่าเมื่อไหร่จะลงเพลงด้วย
ใช่ครับช่วงนี้ก็เราเวลาตรงกันน้อยครับก็จะพยายามแบบใช่จะพยายามแบบทำให้ให้ออกมาเรื่อยๆให้ออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้คิดถึงกันเยอะกันนานอะไรเงี้ยส่วนใครที่อยากจะลองอะไรเงี้ยก็ลองได้เลยลองเขียนเพลงลองอะไรเหมือนผมตอนแรกๆที่มันลองให้พี่คอมฟังก็ลองลองทำไปก่อนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้ก็ก็ฟังหลายๆคนแล้วก็พัฒนาแบบว่าจับหาสไตล์ตัวเองหาหาสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรประมาณนั้น
จะแบบว่า ทุกคนมีหน้าที่นะ มันอาจจะมีคนที่ไม่ชอบอาจจะมีคนที่แบบว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องเป็นตัวเองมากที่สุดอะถ้าเราชอบแล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำว่ามันโอเคแล้วเราชอบมันคือตัวตนของเราอะเราก็ทำไปไม่ต้องไปฟังใครใครจะพูดที่อะไรก็เรื่องของเขามันคือความรู้สึกของเขามันไม่ใช่ความรู้สึกของเราที่จะต้องรับผิดชอบเราแค่รับผิดชอบหน้าที่ของเราพอไปเท่านั้นเองไม่ต้องเอาความคิดใครมาใส่หัวเลยแต่ถ้าเป็นสิ่งที่มันมันดีอ่ะก็ควรจะเก็บไว้ก็เท่านั้นโอ้โหเฮียกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ ผมก็อาจจะเป็นทำงานประจำเป็นพนักงานอะไรทั่วไปแหละมั้งหรือไม่ก็อาจจะผมรู้จักกับเพื่อนที่เป็นช่างสักไงผมอาจจะเดินทางสายนั้นบ้างอะไรอย่างนี้
ใครจะไปรู้เฮียมึงอาจจะไปเป็นบาร์โฮสก็ได้
เช็คเลยเช็ค
เชียก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแม่งเป็นไปได้หมดแหละ
พี่คอมอาจจะไปสายเต้นบีบอยตามรุ่นพี่พี่เต๋าไปอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าใช้
เออ
สิ่งที่ตัวเองทำถนัดอะ
ใช่แต่ถ้าในความคิดจะเป็นอะไรหรอถ้าผมจะเป็นนักบอลหรือเปล่าเมื่อก่อนผมก็ชอบเตะบอลนะแต่ไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่า
อาจจะเลี้ยวก่อน
มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่เราชอบแล้วถนัดสนใจในในตรงนั้นอะไรเงี้ย
ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเจอเว้ย
อ่าประมาณนั้น
เราสิ่งที่เราเจออย่างนี้มันทำให้เราเป็นอย่างนี้เว้ยแต่ถ้าแบบเราเปลี่ยนไทม์ไลน์ไปเจออย่างอื่นเราอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
ใช่
เราก็แบบไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะเออประมาณนั้นติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ก็จะขยันลงเพลงพยายามแบบว่าลงเพลงคุณภาพให้ทุกคนได้ฟังให้คนหายคิดถึงคนที่ยังรอฟังก็ขอบคุณมาก
ก็ฝากเหมือนพี่คอมนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครจะเราจะไปเจอใครบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะสนุกแน่นอนผมว่าอย่าลืมรอติดตามดูอนาคตพวกเรานะครับว่าเราจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่แบบว่าเมื่อก่อนอาจจะ บี บี ที พิมพ์เล็กตอนนี้ บี บี ที บี บี ที แบบยิ่งใหญ่เลย ของผมอย่างแรกกระเป๋าตังค์นะครับนี่ของสำคัญพวกบัตรประชาชนอะไรแล้วแต่ก็ต้องใช้
อย่างแรกของผมเหรอแว่นแล้วกันแว่นอย่างแรกที่ต้องใช้แว่น
กันแดด ใช่เอาไว้พรางตัวของเขา
ใช่ แดดมันร้อนแดดมันร้อน
อ๋อของผมอย่างที่สองเออแว็ก เอาไว้เซ็ตผมนะบางทีผมไม่ค่อยได้ใส่หมวกก็เซ็ตผมออกมาจากบ้านอะไรอย่างนี้
อย่างที่สองผมเหรอกระเป๋าสะพายข้างได้ไหม
ได้ได้ไม่ได้อยู่ ของผมอย่างที่สามก็หูฟังอ่าเป็นคนชอบเดินเดินทางก็ต้องใส่หูฟังอะไรเงี้ย AirPods
แล้วอย่างที่สามผมเหรอผ้า ต้องมี
อ่า ใช่ กันแดดที่ตาไม่พอต้องกันที่หัวด้วย อย่างที่สี่ยาดมครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรกันแดดเนี่ยผมจะเป็นเป็นลมหัวต้องใช้เนี่ยดม
อ้าวอย่างที่สี่ผมเหรออันนี้ช็อกโกแลตดูไบ อย่างที่สี่ผมช็อกโกแลตดูไบ
ของผมอย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายสร้อยที่เป็นรูปตาผมกับผมตอนเด็ก
เอาละ
ใส่ไปทุกที่ จะได้มีกำลังใจครับ
อย่างที่ห้าผมช้อน เอาไปตักช็อกโกแลตดูไบ
อ่า
เขาต้องกินมันกันเป็นเซต
โอเค
อ่าผมครบแล้วนะ
ของพี่คอมเหลืออีกครับอีกอย่างหนึ่งนี่
นี่นี่เสื้อ Bongpton
อ่า
ขาดไม่ได้ต้องไปตำ
อ่านี่ก็เป็นสิบอย่างของพวกเรานะครับผม BPT ของ สำคัญที่ต้องใช้
Let's go Let's go Let's go
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลเพลงก็ครั้งหนึ่งของ BPT นะครับ Produced by Deco Shout to Deco นะครับ
ฮุกผมร้องว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีเวลาที่ดีก็ครั้งหนึ่งทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงไปก็ครั้งหนึ่งภายใต้รอยยิ้มฉันมีแต่ความเศร้าครั้งหนึ่งขอบคุณช่วงเวลาที่เราได้พบกันก็ผมจะหมายถึงว่าเออช่วงเวลาเราเคยมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันเราเคยได้ใช้เวลาด้วยกันแต่ทุกสิ่งมันก็เปลี่ยนไปมันทำให้ เราเปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่างเพราะเพลงนี้ผมผมแต่งให้กับเพื่อนผมบิวบาร์ที่เสียไปแล้วเออผมก็พูดถึงความรู้สึกเอ่อความตายชีวิต มันก็สอนผมอะไรหลายๆอย่าง
ความ มิตรภาพพี่น้องอะไรประมาณนั้น
ใช่ก็ครั้งหนึ่งความทรงจำที่เราเคยจำไม่ลืม
มันคือความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าถึงก็ครั้งหนึ่ง
ก็ครั้งหนึ่ง I'm so down เมื่อนึกถึง
I'm slow down เมื่อนึกถึง ก็คือเหมือนประมาณแบบว่านึกถึงภาพเก่าๆแล้วมันก็เหมือนตกอยู่ในภวังค์อะไรประมาณนั้น
อ่าใช่ ใช่
slow down
แล้วเราก็จำไม่ลืม มันอยู่ในความทรงจำตลอดแล้วมันก็ลบความเจ็บปวดไปไม่ได้กูปล่อยอารมณ์ให้ลอยไปสิ่งที่กูเคยมีแต่มันดันเลือนหายไปกูไม่เคยต้องการพวกเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ความรู้สึกแบบนี้กูไม่เคยบอกกับใครผมก็จะเป็นฟีลแบบเหมือนปล่อยอารมณ์ให้มันลอยไปไม่ต้องคิดอะไรมากถึงเรื่องของเพื่อนผมที่เสียไป แล้วผมก็ไม่ต้องการสิ่งแบบยึดเหนี่ยวจิตใจที่จะมาแบบว่ามาช่วยผมเพราะมันคือตัวผมเองที่จะต้องหลุดออกไปเองให้ได้ประมาณนั้นครับกูไม่รู้หนทางชีวิตอาจจะต้องจบลงกูต้องรีบต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มั่นคง มันคงไม่ใช่กูที่แพ้ตลอดใจกูแข็งกูไม่ยอมถอดก็ตรงตัวครับก็ feel แบบมัน
ถอยไม่ได้แล้ว
ใช่มันถอยไม่ได้เราอาจจะแพ้แต่เราคงไม่แพ้ตลอดคนเราเหรียญมีสองด้านครับประมาณนั้นที่ผมจะจะสื่อนะไม่มีน้ำยาตอนที่เศร้าที่สุดแต่กูไม่มีน้ำตา
มันเกิดแก่เจ็บตายแต่มันคือเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาถึงกูร้องไห้ให้ตายแต่มันไม่คืนย้อนมาก็ feel แบบว่ามันชินชากับความเจ็บปวดไปแล้วอ่ะแบบมันเศร้าจนไม่มีน้ำตาไหลออกมาแล้วอะไรประมาณนั้นที่ผมจะสื่อนะ <coughs> ถ้าสมมุติวันนี้มันกลายเป็นวันสุดท้ายก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะล่มสลายโลกในชีวิตจริงมันไม่เหมือนคุกกี้เสี่ยงทายเหมือนจะมีความสุขเข้ามาแต่กลับเลือนหายตอนนี้ผมจะสื่อประมาณว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วอ่ะของคุณอ่ะคุณจะเลือกทำอะไร มันมัน feel เป็นคำถามมากกว่า feel แบบว่าถามว่าคุณจะเลือกทำอะไร ประมาณนั้นที่ผมจะสื่อในชีวิตจริงมันมันไม่เหมือนแบบคุกกี้เสี่ยงทายก็ ก็ประมาณนั้นเหมือนจะมีความสุขเข้ามาแต่กลับเลือนหาย อันนี้มันก็เหมือนแบบว่ามัน feel เหมือนแบบฉาบฉวยครับที่ผมจะสื่อนะ feel แบบว่ามันมีความสุขเข้ามามันก็อาจจะไม่อยู่ตลอดมันก็เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวจะมีความทุกข์เข้ามาเหมือนแบบเราแก้ปัญหาได้แต่ก็จะมีปัญหาใหม่เข้ามาให้เราแก้อะไรประมาณนั้นที่ผมจะสื่อนะ
ทุกอย่างไม่จีรังเลย
อ่าอะไรประมาณนั้น
ก็ครั้งหนึ่งสิ่งที่เราทำไม่เคยมีใครพูดถึง
ไม่ดี
ตอนที่ทำอะไรไม่ดีไม่ดูไม่คิดคำนึงก็เหมือนตอนเราเริ่มเริ่มแรกๆครับยังไม่มีใครรู้จักยังไม่มีใครอะไรเท่าไหร่ตอนนั้นเราก็ทำมั่วๆไปไม่ได้คิดคำนึงไม่ว่าจะ
อืม ก็
เล่นยาเล่นอะไรไปใช่ไม่ไม่ได้คิดคำนึงอะไรเลย
ทำแบบไม่มีความรู้
ชีวิตพลิกนิดนึงไม่มีใครดึงตัวเราให้ขึ้นมายืนเวลาที่เสียไม่ได้มาคืนน้ำลายที่เยอะก็ต้องมากลืนคือพี่วิลลี่เขาก็เคยแบบว่า เลือกทางผิดทางอะไรเงี้ยครับช่วงช่วงนั้นก็ พวกผมก็เตือนเตือนเขาอะไรเงี้ยแต่แต่ในความรู้สึกของเขาคงแบบว่าแบบว่า
เพื่อนไม่เข้าใจ
เออเพื่อนไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้นก็ก็ยังทำตัวเองอย่างนั้นอยู่แล้วเหมือน
อืม
ก็นั่นแหละแต่
แต่ว่าเราก็เป็นห่วงมันแหละ
ใช่ผมก็ช่วยกันดึงดึงพวกเขาตลอดครับ
อืม
ครั้งหนึ่งเคยมีคนค้ำหัวใจถูกขย้ำผิดก็ผิดประจำไม่ให้ใครชี้นำก็เหมือนเราเอาแต่ใจตัวเองประมาณนั้นแบบว่า แบบว่ามอง เชื่อในตัวเองมากเกินไปอะไรประมาณนั้นครับพอมีคนมีคนขำเราก็ถูกหัวเอ่อหัวใจถูกขยำก็เหมือนมีคนมาดูถูกมีคนมาขำอะไรประมาณนั้นนะครับ เดินไปตามเส้นทางตัวเองจนหกล้มหัวขมำเริ่มมีความวังเวงไม่แน่ใจ maybe I have to run เชื่อในตัวเองจนเดินไปแล้วรู้รู้แล้วว่าทางนี้มันมันแบบว่ามันทำให้เราแย่ลงอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบพอพอเรามีความมีความวังเวงมีความแบบเหงาอะไรในใจแล้วบางทีเราอาจจะต้องวิ่งเผชิญความจริงมั่งวิ่งวิ่งสู่แบบว่า
อืม
ทำอะไรสักอย่างอะไรประมาณนั้นครับ
ไปสู้กระต่าย
ก็ครั้งหนึ่งสถานการณ์ในห้องอัดเพลงที่มันโคตรตึง ครั้งหนึ่งเมาแล้วมีอาการแบบทรมานและโคตรมึน ครั้งหนึ่งกูทำไม่ชำนาญเพราะต้องการพวกกูจึงพยายามพัฒนาตลอดให้พวกเขาจำกูไม่ลืมตัวผมพวกคือเป็น feel ของผมแหละที่แบบว่าเคยอยู่ในห้องทำเพลงที่แบบว่า
กดดัน
กดดันนั่งคิดนั่งอะไรกันไปอยู่กับพวกเพื่อนๆพี่ๆครับครั้งหนึ่งเมาแล้วมีอาการทรมานแบบโคตรมึนก็คือก็พูดถึงความเมาความอะไรประมาณนั้นทำไม่ชำนาญ พวกผมเลยต้องการแบบว่าพยายามดึงตัวเองให้พวกเขาแบบจำพวกผมไม่ลืมอะไรประมาณนั้น แรกๆก็ยังไม่ชำนาญแล้วก็ทำให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยให้ ให้คนมันมีภาพจำอะไรเกี่ยวกับพวกผมประมาณนั้นกูจะไม่ย้อนหันไปมอง คนที่เคยต่อต้านกูจะไม่ย้อนหันไปมองพวกคนที่เคยมองข้าม I just wanna lie with my brother ก็ตรงตัวครับแบบว่าใครที่ใครที่ดูถูกหรืออะไรก็ผมก็ในวันในวันที่ ในวันที่ผ่านมาที่เคยดูถูกผมเนี่ยผมก็จะ ก็จะปล่อยเขาไป จะไม่ไม่หันไปมองไม่หันไปสนใจอะไรประมาณนั้นครับไม่ไม่ไม่สนใจคนพวกนั้นน่ะจะอยู่กับ พวกพี่น้องอะไรเงี้ยไลน์มันต่อไป I don't wanna cry for brother I don't wanna die for brother ก็คือผมก็ไม่อยากจะร้องไห้ให้กับ การสูญเสียแบบว่าอะไรประมาณนี้อีกแล้วครับไม่อยากให้ทั้งพี่ต้องมาสูญเสียแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะเสียชีวิตให้คนอื่นเสียใจด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องมีชีวิตเพื่ออยู่ต่อจะไม่คิดสั้นไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะก็ครั้งหนึ่งครับก็จบลงไปละ ขอบคุณมากครับ BPT yeah
Let's go.
กูออกไป run ใช้ชีวิตใน everyday ใครมาขวางทาง get the fuck out my way กูต้องวิ่งไปให้ทันก่อนที่เวลามันจะ lately ทำแต่ผลงานกูทำมากันตั้งแต่ basic ความสำเร็จที่มึงจะได้มันไม่ได้ลอยมาทำทุกอย่างที่มึงทำได้แต่อย่าไปคอยนานถ้าเจออะไรที่กวนใจก็อย่าไปคล้อยตามอาจจะร้อนในเราเผชิญหน้ากับความเป็นจริงกูต้องอยู่กับความเป็นจริงถึงมันจะเจ็บปวดบางทีกูรับเต็มๆแต่บางทีมันมีเศษส่วนบางทีกูรีบแบบไม่ได้รอมันมีเหตุด่วนบางทีกูขังตัวเองเอาไว้อยู่ในเขตส่วนตัวแต่ได้บอกตัวเองว่ากูไม่ควรจะต้องกลัวก่อนที่มึงจะโทษสิ่งอื่นนะมึงต้องมองตัวเองให้ชัวร์บางทีปากกูไม่ได้ไวแต่สมองมันบอกกูว่าให้รัวกูยังไม่เข้าใจทำไมความเห็นแก่ตัวฟังอยู่ในหัวคนเราคำพูดมากมายฟังอยู่ในหัวคนเมาทำไมคืนนี้ถึงไม่มีแสงบนดาวกูจะเอาน้ำเสียงลงไปผสมบนซาวฮา สักวันต้องเป็นของกูเพราะมีหลายคนที่รอดูกูจะพูดกับคนที่กูยังรัก I do it for you กูจะบอกกับคนที่ไม่ได้รักไม่ต้องเสือก กูกูจะบอกพวกแม่งว่าไม่ต้องพูดว่าไม่ต้องมองดู กูออกไป run ใช้ชีวิตใน everyday ใครมาขวางทาง get the fuck out my way กูต้องวิ่งไปให้ทันก่อนที่เวลามันจะ lately ทำแต่ผลงานกูทำมากันตั้งแต่ basic ความสำเร็จที่มึงจะได้มันไม่ได้ลอยมาทำทุกอย่างที่มึงทำได้แต่อย่าไปคอยนานถ้าเจออะไรที่กวนใจก็อย่าไปคล้อยตามอาจจะร้อนในเราเผชิญหน้ากับความเป็นจริง
กูเชื่อในสิ่งที่คิดกูมีชีวิตเพื่อสิ่งที่ทำมีทั้งดีและแย่แต่ว่าอย่างน้อยมีสิ่งให้จำเพราะว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่ขาวและดำเพราะกูเลือกมันแล้วกูก็แค่ปล่อยให้โชคชะตาพาไปเมื่อกูอยู่บนยานกำลังออกเดินทางไกลตามเรื่องที่แย่ๆที่มันมีผลทางใจกูรู้ว่าทุกปัญหามันต้องมีหนทางไปปล่อยพ้นทางไปความรู้สึกมันลอยไปในอากาศคืนที่เหน็บหนาวกับความรู้สึกที่ประหลาดก็โลกมันโหดร้ายบอกกับตัวเองอย่าประมาทกูช่างเรื่องที่แย่ๆถึงแม้จะตัดไม่เคยขาด ว้าวกูมีสิ่งความรู้สึกแล้วก็ผสมลงไปใน sound มีแค่เพียงแค่ชาที่ช่วยชีวิตในตอนกู down เพียงคำพูดสั้นๆแต่ความรู้สึกแม่งโคตรจะยาวอยู่กันมาทั้งคืนแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะเช้าแล้ว
กูออกไป run ใช้ชีวิตใน everyday ใครมาขวางทาง get the fuck out my way กูต้องวิ่งไปให้ทันก่อนที่เวลามันจะ lately ทำแต่ผลงานกูทำมากันตั้งแต่ basic ความสำเร็จที่มึงจะได้มันไม่ได้ลอยมาทำทุกอย่างที่มึงทำได้แต่อย่าไปคอยนานถ้าเจออะไรที่กวนใจก็อย่าไปคล้อยตามอาจจะร้อนในเราเผชิญหน้ากับความเป็นจริง